เอาละสาวๆใครจะเริ่มเป็นคนแรกดีสแมนธา ก็มันจะเป็นอะไรนะ ว้าว ดูพิซซ่าสุดหรูระยิบระยับนี่สิ แถมกล่องยังเป็นสีทองด้วย แต่ดูเหมือนสแมนธาจะไม่ปลื้มเท่าไหร่นะ ระวังนะสาวๆหอยแมลงภู่โจมตีแล้ว ใช่แล้วหลบแล้ว เอ้ยหน้าขยะแขยงจัง ใครเขากินกันแบบนี้เนี่ย แล้วถ้าเอากุ้งออกล่ะ มันน่าจะเหมือนพิซซ่ามากกว่านะ ไม่เลวเลย ใช่แล้วมันเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากกว่าเดิมเพราะไม่มีอาหารทะเลชวนอ้วก และฉันจะเอามันมาม้วนแบบนี้ให้ง่ายต่อการกิน ยอดเลย นี่มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง ให้กินอีกอันก็ยังได้เลยอะ ดูเหมือนไม่ถึงตาเจนแล้วล่ะ ฉันสงสัยจังว่าเป็นจานแบบไหน ว้าว พิซซ่าแสนอร่อย มันดูน่ากินสุดๆ แล้วรสชาติเป็นยังไงนะ โอ้ใช่ ดูเหมือนพิซซ่าถาดนี้มันอร่อยสุดๆเลย ไม่ต้องรีบนะเจน มีความสุขกับมันให้เต็มที่ แต่ก็นะ ทุกคนก็ต้องการแบบนี้แหละ แล้วเธอล่ะเอมม่า โอ้ดูเหมือนเอมม่าจะได้พิซซ่าแช่แข็งราคาถูก เธอคุ้นเคยกับอาหารหรูหรามาตลอดเลย แต่ดูเหมือนว่าเอมม่าไม่ประทับใจกับจานของตัวเองเท่าไหร่ โทษทีนะเอมม่าแต่ challenge ก็คือ challenge แต่มันจะดีแค่ไหนนะ ที่เธอมีพ่อครัวส่วนตัวคอยดูแลตลอดเวลา ตอนนี้พ่อครัวของเอมม่ามีแผนแล้ว ขอให้โชคดีนะเชฟ เขาเอาไปย่างบนเตาเป็นความคิดที่ไม่เลวเลย
Wait a second.
ใช่แล้วล่ะ ฉันไม่สามารถทำให้ชุดราคาแพงของฉันสกปรกได้ เยี่ยมเลย ส้อมกับมีดก็พร้อมแล้ว ฉันพร้อมจะลองพิซซ่าของฉันแล้ว หวังว่าเชฟคงไม่ทำให้ผิดหวังนะ มาลองกัน รสชาติอะไรกันเนี่ย ใช่ มันแย่มาก ฉันต้องการเชฟคนใหม่ สาวๆ ถึงเวลาลองอาหารจานใหม่แล้ว เจนรอไม่ไหวที่จะเป็นคนเริ่ม โอ้ดูเหมือนมันจะเป็นพาสต้าที่ธรรมดามาก แต่ดีนะดูเหมือนที่เจนจะมีซอสมะเขือเทศในมือเสมอเลยอะ โอ้ใช่ ซอสมะเขือเทศกินกับอะไรก็อร่อยใช่ไหม งั้นก็ได้เวลาลองแล้ว ว้าว ดูเหมือนพาสต้าของเจนจะมีรสชาติขึ้นมาแล้วล่ะ พูดได้เลยว่าต้องมีซอสมะเขือเทศติดมือตลอดจริงๆ เอาล่ะสแมนธาตาเธอแล้วล่ะ ว้าว เป็นพาสต้าที่สวยจังเลย แต่มีอาหารทะเลอยู่นั้นอีกแล้วอะ เอมม่าเราไม่ไหวที่จะเปิดจานแล้ว โอ้ใช่แล้ว ไม่ใช่อย่างที่เธอหวังเลย เอมม่าอยากจะเปลี่ยนจานกับสแมนธาล่ะ ทำไมจะไม่ล่ะ ได้เงินเยอะๆขนาดนี้ นี่สแมนธาเธออยากเปลี่ยนจานกับฉันไหมเธอว่าไง จะให้ฉันกินมันได้ไม่มีจานเหรอ โอ้โห ดูเหมือนว่าเจนจะได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ล่ะ และสแมนธาก็ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นมื้อเที่ยง นี่จริงๆเธอต้องต้มก่อนนะสแมนธาก่อนนะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้รู้ว่าข้าวนี้ทุกคนกำลังรออะไรอยู่โว้นั่นมันกาแฟสำเร็จรูปเหรอ ดูเหมือนว่าเอมม่าเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรก ใช่แล้วเธอต้องการความช่วยเหลือในการเปิดถุง ตอนนี้สแมนธาจะช่วยเอง เธอจะฉีกมันด้วยฟัน นี่ไม่ใช่วิธีที่เปิดที่ดีที่สุดนะ จริงๆมันง่ายมากก็แค่เทกาแฟลงไปในน้ำร้อนและคนให้เข้ากันแบบนี้ง่ายมากเลยใช่ไหม ดื่มให้อร่อยนะเอมม่า โอ้ดูเหมือนว่าเอมม่าจะไม่ชอบมันเท่าไหร่เลย เสียใจด้วยนะสาวน้อยแต่ภารกิจเธอต้องทำให้สำเร็จนะมันเป็นกฎของ challenge กฎก็คือกฎจริงไหม ลองดูเลยเอมม่าโอ้เธอไม่ดื่มมันจริงๆด้วย มาดูกันว่าอะไรข้างใน ว้าวนั่นมันคาปูชิโน่ของสตาร์บัคใช่ไหม ของโปรดฉันเลยฉันอยากดื่มมันแล้ว รสชาติที่ฉันรักเลยให้ดื่มอีก5 แก้วก็ยังได้ ว้าวแถมยังมีครีมติดฝาด้วย อร่อยจัง นี่สแมนตากาแฟของเธอรอเธออยู่นะมาดูกันเลย ว้าวช่างเป็นชุดกาแฟที่อลังการสุดๆทุกอย่างเป็นสีทองและสวยงามมากสแมนตาฉันหวังว่าเธอจะชอบนะ อิวมารยาทของเธออยู่ที่ไหนนะสแมนตา เอาละมาลองน้ำตาลกัน หวานจังฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ เอ้ยน่าขยะแขยงจริงๆสแมนตาเธอไม่ควรโยนของแบบนี้นะช่างเถอะไม่มีอะไรน่าสนใจอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะ แต่สแมนธายังไม่ได้ชิมกาแฟของตัวเองเลยเอาละมาลองกัน โอ้ โอ้โอ้ดูเหมือนว่ากาแฟสีทองของเธอจะทำให้ฟันของเธอกลายเป็นสีทองไปด้วย ใช่แล้วอยากสวยต้องอดทนและผู้หญิงเราจะหยุดสวยไม่ได้ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละใช่ไหม ดูเหมือนว่าสาวๆตัดสินใจไม่ได้ว่าใครจะเริ่มก่อนใช่แล้วพวกเธอเปิดพร้อมกันได้นะ เยี่ยมเลยสแมนธาได้เบอร์เกอร์แสนอร่อย แต่ดูเหมือนทุกคนจะไม่ได้โชคดีแบบนี้เบอร์เกอร์นี่ดูไม่น่ากินเลยว้าวนั่นมันเบอร์เกอร์สีทองนี่ ฉันว่าเอมม่าชอบจานสุดหรูหรานี่สุดๆเลย โอ้ดูเหมือนว่าสแมนธาจะหิวมากเพราะมีเบอร์เกอร์แสนอร่อยอยู่ข้างหน้าเธอมันก็ค่อนข้างจะเข้าใจได้ใช่ไหมล่ะ ว้าวสแมนธาเธอกินเร็วมากเลยโอ้อย่าลืมมารยาทด้วยสาวน้อย ตอนนี้ก็ถึงตาเจนแล้ว มันเป็นเบอร์เกอร์ที่ประหลาดมากมันกินได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเคมีทางเดียวที่จะรู้แต่ขอดูข้างในก่อนนะโอ้ยฉันว่าจะไม่ดูมันดีกว่าเบอร์เกอร์นี่ห่วยแตกมากเลยรู้แล้วซอสมะเขือเทศและมัสตาร์ดไม่เคยพลาดแน่นอน ใช่แล้วใส่ลงไปเยอะๆเยี่ยมตอนนี้ก็มาลองกัน ว้าวนี่มันคนละเรื่องเลยเอมม่าตาเธอแล้วล่ะ เอมม่าพร้อมที่จะลองเบอร์เกอร์ของเธอแล้วแต่ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างหายไปใช่แล้วเบอร์เกอร์ก็ควรกินด้วยถุงมือสิ และเบอร์เกอร์สีทองแบบนี้ก็ต้องกินกับถุงมือสีทอง ต้องอย่างนี้สิตอนนี้เธอก็ลองได้แล้วล่ะ รสชาติเยี่ยมจริงๆใช่แล้วเบอร์เกอร์สีทองนี่คงได้อยู่ในเมนูสุดโปรดของเอมม่าแน่นอน สาวๆไม่ต้องอิจฉากันนะ แล้วครั้งนี้เรามีอะไรล่ะโอ้โหนั่นมันคือโดนัทรสสตรอเบอรี่สอดไส้นี่
Yummy.
สแมนธาไม่รอช้ารีบแกะถุงทันทีเลย โว้จะรีบไปไหนกันไม่นานโดนัทก็หายไปในเพียงไม่กี่วิใช่แล้วดูเหมือนว่ามีใครบางคนหิวมากเลยล่ะ ไม่มีมารยาทจริงๆเอาล่ะแล้วของฉันคืออะไรนะ ไม่เลวเลย
Yummy.
แต่ฉันจะกินมันด้วยมือได้ยังไงใช่แล้วฉันต้องการตัวช่วยละ แบบนี้เลย ตอนนี้ฉันก็ลองโดนัทนี้ได้แล้ว เอาคำเล็กๆพอ ว้าว นี่มันอร่อยจังเลยฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้ว นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมาในชีวิตเลย โอ้แม้แต่เอมม่าก็ลืมมารยาทในการกินไปเลย แล้วเจนล่ะ โดนัทสีทอง ว้าว เจนนี่โชคดีมากเลย งั้นเรามาเริ่มจากชิมครีมก่อนละกัน ว้าวรสชาติของมันได้คะแนนเต็ม100เลย ดูเหมือนว่าโดนัทชิ้นนี้ทำมาจากทองจริงๆเลยนะเนี่ย ใช่แล้วตอนนี้สาวๆทั้งสองกำลังอิจฉาเจนสุดๆ แต่น่าเสียดายนะมันมีแค่พอสำหรับเจนเท่านั้น เอาล่ะรอบแรกหนูอยากได้มนุษย์ขนมปังขิงหนูหวังทุกคนทำได้นะ ไม่มีปัญหาเลยศาสตราจารย์ป๊อปมาช่วยแล้ว เวอร์มากเลยศาสตราจารย์เอ้ยฉันคือเชฟซาแมนธาฉันมาช่วยแล้วล่ะศาสตราจารย์จ๊ะหยิบน้ำผึ้งมาให้ฉันหน่อยสิจ๊ะ ขอบคุณเราต้องเทลงไปในหม้อแล้วเติมน้ำตาลเล็กน้อย แน่นอนเนยลงไปด้วยนะไม่เสียหายเลยแล้วก็อย่าลืมใส่ไข่ด้วย แล้วก็แป้งเล็กน้อย ใส่ลงไปเลย มาดูวิธีตอกไข่กันเถอะ โอ้ยเจ็บจังเลยแต่ฉันตอกไข่สำเร็จนะ งั้นก็ทำขนมปังขิงกันเลย เราต้องทำตามเชฟซาแมนธา ไม่มีคำว่าแป้งเยอะเกินไปหรอก ใช่เลยเอ้ยใช่ ถึงเวลาดูส่วนผสมแล้วล่ะ แทน แป้งของฉันพร้อมสำหรับทำขนมปังขิงแล้วล่ะ และตอนนี้เราต้องนวดมัน เราต้องใช้กระดานพิเศษด้วยนะมันจะได้ไม่ติดไม้นะ และตอนนี้ก็ได้เวลาสร้างขนมปังขิงกันแล้ว พร้อมแล้วล่ะเหลือแค่ต้องเอาขนมปังขิงกันแล้วล่ะ อีกไม่นานมันก็จะพร้อมแล้วล่ะ ใครต้องการแม่พิมพ์พวกนั้นกันเนี่ย ในเมื่อมีเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมอย่างวงเวียนนี่ไงล่ะ โอ้ยมันคมมากเลย แต่ด้วยสิ่งนี้เราสามารถทำวงกลมที่สมบูรณ์แบบได้ละ แล้วก็ด้วยไม้บรรทัดเราสามารถทำสี่เหลี่ยมที่สมบูรณ์แบบได้ด้วยนะ นี่แหละประโยชน์ของวิทยาศาสตร์นะ ช่วยได้แม้แต่ในการทำอาหารล่ะ เอาล่ะได้เวลาเอาขนมปังขิงเข้าตู้อบแล้ว เอมม่าเธอกำลังทำอะไรนะ แป้งที่น่าสงสาร ย่าย่านี่แน่เอาไป บราโวทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ ฉันต้องการลูกบอลเล็กๆนะสำหรับทำแป้งโด แล้วก็ทำให้สีที่มีสีหลากหลายด้วยล่ะ แต่เพราะอะไรก็ไม่รู้สีแดงไม่ยอมออกมานะสิ โอ้ย โอ้ดูเหมือนเลือดเลยอะฉันกลัว ใช่แล้วเหมือนเลือดจริงๆด้วยแต่ไม่เป็นไรแค่ฉันออกก็เรียบร้อยแล้ว โทษทีฉันรู้สึกแย่มากเลย ตอนนี้ต้องเปลี่ยนลูกบอลหลากสีให้เหมือนเป็นไส้กรอก ฉันจะดมมันให้เป็นไส้กรอกอันใหญ่ๆเลย จากนั้นก็ขดมันให้เป็นเกลียว ดูสิ สวยงามแค่ไหนล่ะ จริงๆด้วย กลายเป็นขนมปังขิงที่สวยงามจริงๆ ตอนนี้ก็โรยด้วยลูกบอลหวานๆในที่สุดก็ถึงเวลาอบแล้วเข้าไปเลย ขนมปังขิงของฉันพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของฉันเลยล่ะ และฉันอยากทำบ้านขนมปังขิงให้เจนด้วยนะ มันต้องสวยมากแน่ๆ ใช้ครีมจากกาวนี่เลย มันจะกลายเป็นบ้านต่อหน้าต่อตาพวกเธอเลยเห็นไหม แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ ฉันต้องตกแต่งด้วยลูกกวาดหลากสีด้วย ดูสิ สวยแค่ไหนล่ะ ดูเหมือนว่าของฉันจะได้ที่แล้วล่ะ ตอนนี้ก็ตกแต่งขนมปังขิงของฉันเหมือนกัน แค่ทากาวนิดหน่อย ขนมของฉันจะกลายเป็นจรวดแล้วล่ะ คอยดูนะ แบบนี้เลย เจ๋งมากเลยล่ะ เยี่ยมไปเลยใช่ไหม ทั้งสวยและก็อร่อยด้วย
Okay.
เอาให้ตาย พวกเขาเอาหมดแล้วอ่ะ
What?
ฉันต้องตกแต่งด้วยอะไรเนี่ยหมดแล้วเนี่ย เหลือแค่M&M อันเดียวเอง เจน เราทำเสร็จแล้วได้เวลาเลือกผู้ชนะแล้วล่ะ ฉันไม่รู้จะเลือกอันไหนเลยอ่ะ อันนี้ดูเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยโดยเฉพาะบ้านขนมปังขิงอันนี้ งั้นหนูจะเริ่มจากอันนี้ละกัน อร่อยจังเลย แล้วก็มีจรวดด้วย แต่ว่ารสชาติงั้นๆน่ะ ศาสตราจารย์คะ พยายามให้มากกว่านี้นะคะ สงสัยจังว่าเอมม่าเติมอะไรมาให้หนู ดูไม่ธรรมดาเลย โอ้ ไม่เลว
Okay.
มนุษย์ขนมปังขิงช่วยหนูเลือกผู้ชนะหน่อยนะ และแน่นอนต้องเป็นสแมนธาเธอทำออกมาได้ดีที่สุดยินดีด้วย เย้ขอบคุณนะเจน ฉันเจ๋งจริงๆ ครั้งนี้เดี๋ยวทุกคนทำสปาเกตตี้ให้หนู ง่ายเหมือนปอกกล้วย ฉันหวังว่าฉันจะทำได้นะ ฉันชอบสปาเกตตี้ ฉันทำให้ตัวเองกินตลอดเลย ทั้งวิชาวิทยาศาสตร์และก็เคมีจะช่วยฉันเรื่องนี้ คอยดูนะฉันทำมาจากเยลลี่ละ ดูดขึ้นมาเลย แล้วก็ใส่เยลลี่เข้าไปในเข็มฉีดยา จากนั้นก็ใช้ช่อยาวๆแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำแข็งแบบนี้เลยแล้วจะได้เส้นสปาเกตตี้ยาวๆจากเยลลี่ละ เป็นไงล่ะเห็นไหมคอยดู มันออกมาเหมือนจริงมากเลยล่ะ มันเหมือนเส้นสปาเกตตี้เลยล่ะตอนนี้นะ แต่เธอไม่กินสิ่งนั้นนะ มันอันตรายแล้วก็ไม่มีรสชาติด้วย แต่ฉันจะเริ่มจากทำต้มกะหล่ำปีนะ สิ่งสำคัญคือต้องหั่นให้ดี ไอเดียของฉันมันได้ผลล่ะ ฉันหวังว่าจะกินได้นะ ส่วนฉันไม่ต้องดิ้นรนขนาดนั้นหรอก ฉันจะใช้เส้นพาสต้าธรรมดา แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟเลย แบบนี้แหละ แล้วก็รอ ส่วนฉันทำเส้นก๋วยเตี๋ยว ต้องขอบคุณกะหล่ำปีนะที่มันเป็นสีม่วงสวยงามมากเลยอะ และเพื่อรสชาติเราต้องบีบน้ำมะนาวลงไปด้วย ใส่ลงไปเลย และเรายังตกแต่งได้ด้วยนะ ด้วยหมาตัวน้อยๆน่ารักได้ไงล่ะ
I've got it!
ดูสิออกมาสวยแค่ไหนล่ะ ของฉันก็สวยเหมือนกันล่ะ และมันสนุกแล้วก็เจ๋งมากด้วย คอยดูสิ โอ้ได้เวลาแล้วล่ะ สุกแล้วล่ะ แต่ต้องโรยหน้าพาสต้าด้วยผงชีสนะอ๋อฮัจจิ้ว ใช่แล้วผงชีสไม่มีประโยชน์และไม่ดีต่อสุขภาพ แต่มันอร่อยมากเลยนะ และก็ยังไม่หมดนะ ฉันอยากให้เส้นเป็นสีชมพูเหมือนกัน อะจิ้ว ฉันจะทำด้วยผงสีชมพู เอมม่าเกิดอะไรขึ้นกับหน้าของเธอ อีกแล้ว ทั้งหมดนี่เป็นผลจากการทำอาหารของฉันนะ เห็นไหมสะอาดแล้ว ตอนนี้ก็ดูพาสต้าสีสันสดใสของฉันสิ เหนือจริงมากเลย และเยลลี่เส้นพาสต้าที่ฉันได้จากการทดลองเคมีนี่ มันดูเจ๋งมากเลย เจน ได้เวลาลองสปาเกตตี้แล้ว น่าสนใจจัง ฉันชอบเยลลี่ มาลองกัน โอ้ อร่อยจังเลย วิเศษมาก เป็นเส้นที่ทำจากเยลลี่ที่ไม่ธรรมดาเลยอะ ตอนนี้มาลองสิ่งที่สมันธาทำมาให้ฉันกัน ไม่เลวนะ แต่หนูชอบเส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน สงสัยเจ้าเอมม่าทำสีสันสดใสมาได้ไงนะ อร่อยจังเลย ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาหารจานไหนอร่อยกว่ากันนะ บางทีศาสตราจารย์บ๊อบเป็นคนที่ทำได้ดีที่สุดละ เย้ ในรอบที่3หลังจากทำอาหารอร่อยๆหนูอยากล้างคอด้วยเครื่องดื่มนะทำให้หน่อยนะคะ ฉันจะทำเครื่องดื่มของจริงให้เจนด้วยโซดา สิ่งที่สำคัญคืออย่าใส่โซดามากเกินไปนะ ไม่อย่างนั้นเครื่องดื่มจะกินไม่ได้นะ ตอนนี้ก็มาลองเทน้ำมะกอกลงบนโซดากัน ทำไมไม่มีใครทำแบบนั้นมาก่อนนะ และในขั้นตอนสุดท้ายเราจะเทส่วนผสมทั้งหมดลงไป แล้วก็มันเป็นความลับด้วยนะ ทันทันเครื่องดื่มแก้วแรกพร้อมแล้วล่ะ เอมม่าอย่าแตะต้องนะทำให้เจนเท่านั้น แน่นอนฉันไม่อยากลองของทดลองแบบนั้นหรอก ฉันทำเครื่องดื่มแบบคลาสสิกนะ ที่มี base เป็นสไปรท์นะ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะ นี่มันตลกมากเลยล่ะ เพราะเธอไม่รู้จักกฎฟิสิกส์นะ ทำไมต้องรู้กฎฟิสิกส์ด้วย ถึงไม่รู้เครื่องดื่มของฉันก็อร่อยได้นะ แต่มีสไปรท์เหลือน้อยมากเลยอะ แต่ไม่เป็นไรฉันเติมความยิ้มลงไปในสไปรท์ก็ได้ และตกแต่งด้วยวิปครีมด้านบน คอยดูนะ ใส่ลงไปเลย น่ากินมากเลย น่ากินจริงๆ โอ้ใช่เลยเจ๋งมาก บ๊อบขอเยลลี่หน่อยนะ ให้ฉันนิดนึง ฉันต้องใส่มันลงไปในแก้วด้วยล่ะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ดูสิ่งที่ฉันทำสิ เธอเคยเห็นเครื่องดื่มที่ใหญ่กว่านี้ไหมล่ะ โอ้เอมม่าเธอทำได้ดีมากเลย ว่าจริงๆ ฉันทำเครื่องดื่มสูตรดั้งเดิมที่เจนชอบดื่มละ ด้วยน้ำแข็งกลมๆแบบนี้ที่ฉันเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วนะ คอยดูนะมันเจ๋งมากเลย จากนั้นจะใส่โค้กเข้าไปด้วยเข็มฉีดยานะ ต่อไปก็ใส่ลงไปเลย ในน้ำแข็ง แล้วก็เพิ่มโคลาเข้าไปอีก ออกมาไม่ใช่แค่สวยนะ แต่อร่อยมากเลยล่ะ และใส่โค้กเข้าไปอีกด้วย แล้วก็ใส่หมอกควันเล็กน้อย แบบนี้ดูเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ และเครื่องดื่มของฉันหาที่ไหนไม่ได้แล้วล่ะ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน เอมม่ายินดีด้วยเธอทำได้ดี โอ้ยน่าสงสาร โอ้เอมม่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยฉันทำตั้งนานนะ ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องใหญ่ มาลองแก้วนี้กันละกัน มาดูกันว่าศาสตราจารย์บ๊อบทำอะไรมาให้ นี่มันน้ำมันกันเหรอน่าไข่ขยงเธอดื่มมันไม่ได้นะ นี่แกล้งกันหรือไง หนูคาดหวังอะไรที่ไม่ธรรมดาจากสแมนธามาลองแก้วนี้กันเถอะ ดูเหมือนโคลาธรรมดา แต่เรายังไม่ได้เหลือเชื่อเลย ชัดเจนเลยผู้ชนะคือซาแมนธายินดีด้วยค่ะ เย่เห็นไหม เพราะว่าฉันคือเชฟตัวจริงยังไงล่ะ เจ๋งมาก ครั้งนี้ผมอยากได้ไข่ดาวล่ะ ไม่มีปัญหาเลย ย่าทำได้ นี่เราเริ่มกันแล้วนะ โอ้ใช่ค่ะ หนูไม่ได้นอนนะ โอ้ไม่ใช่ ฉันต้องการน้ำมันเยอะๆ โอ้ หลานรักย่าคิดว่าพอแล้วนะ เอาไข่ไปสิ ขอบคุณค่ะคุณย่า ไข่ดาวงั้นเหรอ ได้เลย โอ้ขนมปังแสนอร่อย โอ้ทำไมย่าถึงตั้งนาฬิกาปลุกนะโอ้ใช่แล้วได้เวลาที่ย่าต้องกินยาแล้วล่ะ โอ้ดีจังเลย แล้วถ้าย่าทำรูตรงขนมปังด้วยล่ะนะ โอ้ใช่แล้ว ย่าจะได้ขนมปังแล้วก็ใส่ไข่ไว้ตรงนี้เลย เป็นไงล่ะดูดีมากเลยแค่ต้องใส่เกลือเท่านั้น อดทนหน่อยนะหลานรักย่ากำลังมาแล้ว เป็นไงล่ะ เพื่อให้ได้ไข่ที่สมบูรณ์แบบ เราต้องแยกไข่แดงออกมาจากไข่ขาว แบบนี้เลยด้วยบาน้อย ฉันจะดูดไข่ขาวขึ้นมาและบีบลงใส่อีกชามหนึ่ง จากนั้นก็เอามาย้อมสี ต้องเป็นผลงานชิ้นเอกแน่นอน เป็นวิธีการที่ทำไม่ธรรมดามาก นี่คือแม่พิมพ์ที่ฉันต้องใช้ วางลงไปเลย จากนั้นก็เทไข่ขาวที่ผสมสีลงไปได้แล้ว เป็นไงล่ะ แม่พิมพ์เป็นรูปดอกไม้นะ ส่วนตรงกลางเป็นสีเหลืองให้เหมือนดอกไม้จริงๆ โอ้สวยงามจริงๆเลย ฉันตกแต่งจานด้วยมะเขือเทศเชอรี่และก็ผักชีฝรั่งเศสนะ ดอกไม้อะไรเวอร์มากเลย อาหารที่ดีที่สุดต้องปรุงด้วยความรักสิ ย่ารู้วิธีเอาใจหลานชายนะ โอ้ไฟเหรอ หลานสาวตื่นเร็วเข้ากำลังลุกเป็นไฟนะเตามันร้อนระวังด้วย โอ้พระเจ้าเป็นไปได้ยังไงเนี่ยแต่ยังไงต้องเสิร์ฟไข่ดาวนะถึงจะไหม้อะจะเพิ่มซอสมะเขือเทศลงไปเยอะๆอาจจะได้ผลก็ได้นะ
Okay.
โอ้ยไม่น่ารอดแต่ว่าเราพร้อมแล้วล่ะ นี่มันกินไม่ได้อะ
Uh-oh.
ขอโทษนะน้อง
Oh my.
มาดูกันดีกว่าว่าคุณย่าทำอะไรมามันดูน่ากินนะบางทีอาจจะอร่อยก็ได้
Okay.
ย่าพยายามเต็มที่เลย ขอบคุณนะคุณย่า โอ้ว้าวเจ๋งจังเลย อร่อยมากเลยเชฟดีมาก เชฟชนะล่ะ เชฟรู้จักงานของตัวเองเสมอล่ะ และครั้งนี้ฉันอยากได้เจลลี่ในขวดนะ ทุกคนเรามีงานใหม่แล้วนะ ย่ากำลังฟังอยู่จ้ะ เจลลี่ในขวดฮะ เลือกได้ดีเดี๋ยวเชฟจัดการให้ มันคืออะไรนะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ย่าเห็น อ๋อฉันเข้าใจแล้วดีนะที่ฉันมีโคล่าด้วยแต่ฉันต้องลองสักหน่อยอะ โอ้ว้าวอร่อยจังเลย โอ้ไม่เอาเนอะ หนูหยุดไม่ได้ค่ะ ทำไมที่เราอะ โอ้ไม่มีอะไรเหลือสำหรับน้องชายแล้วอะ อ๋อไอเดียฉันมีขนมเนยอยู่ด้วย ใส่ลงไปในขวดแล้วก็เติมน้ำเชื่อมหวานๆแล้วก็ทำให้เจลลี่แข็งตัวเร็วขึ้นฉันจะใช้สเปรย์น้ำแข็งล่ะ มันต้องอร่อยเหมือนที่น้องต้องการแน่ มาลองกัน มันได้ผล โอ้ยโคล่ามันอันตรายนะน้ำผึ้งสีมีรสหวานและก็ดีต่อสุขภาพมากกว่า ใช่แล้วล่ะ แค่จะใส่มันลงไปในน้ำแข็งมันจะได้กลายเป็นเจลลี่หลีกทางให้มือโปรค่ะโคล่ามีทางเดียวเท่านั้นไปที่กระทะ และก็เยลลี่หมีจะตามไปเป็นเพื่อนเลย เหลือแค่ต้องเพิ่มเจลาตินและก็ glitter ด้วย มันต้องออกมาอร่อยแน่นอน น้ำแข็งแห้งและก็น้ำทำให้โคล่าแข็งตัวอย่างรวดเร็วและกลายเป็นเจลลี่ได้ อ้าวเป็นไงล่ะเจ๋งใช่ไหมะ ใช่แล้วล่ะย่าเห็นด้วย งั้นก็มาเจอกับเจลลี่รสโคล่าที่น่าทึ่งกันเลย โอ้ย่าก็พร้อมแล้วเหมือนกันล่ะ เป็นไงล่ะกินได้แล้ว โอ้เย่ฉันอยากลองแล้วนั่นเนี่ยเริ่มจากเจลลี่ของคุณย่าแล้วกันมาลองกัน ไม่เลวฮะ โอ้ขอบคุณจ้ะหลานรักของย่า โอ้ว้าวเจลลี่รสโค้กล่ะ ตามที่เธอสั่งเลย เจ๋งมันสุดยอดมากเลยแล้วพี่สาวทำอะไรมานะ มันดูดีมากเลย โอ้โหมีขนมด้วยล่ะ ว้าว เธอชอบมันไหม อร่อยเกินบรรยายเลยเธอชนะแล้ว โอ้เย่ฉันทำได้ อะไรนะภารกิจใหม่งั้นเหรอ เธอต้องการอะไรหลานชาย ขอโดนัทครับผม ได้เลย โอ้โดนัทมันเหรอง่ายมาก ฉันเข้าใจแล้ว นั้นทำอะไรกันอยู่ทำกับย่างั้นเหรอ ในขณะที่พวกเขากำลังเถียงกัน ฉันก็เกิดไอเดียขึ้นมา จะทำโดนัทจากโอริโอ โอ้ นั่นเสียงอะไรกันเนี่ยโทษทีค่ะหนูเพลินไปหน่อย ตอนนี้ก็เพิ่มนูเทลล่า แล้วก็ผสมให้เข้ากันกับคุกกี้ น่ากินจังเลย ฉันเทส่วนผสมที่เสร็จแล้วลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิลได้ แล้วมันจะออกเป็นโดนัทที่สวยงาม โอ้ยเก่งมากจ้ะไอเดียดีมากเลย ขอบคุณค่ะ ย่าจะใช้เครื่องทำวาฟเฟิลเหมือนกันนะ แค่เทแป้งลงไปแบบนี้ แป้งโดก็ดีนะ แต่โดนัทแบบไหนไม่มีไส้กันล่ะ ฉันจะทาด้วยน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่นะ ฉันแน่ใจว่าเด็กน้อยต้องชอบมันแน่แน่ เป็นไงล่ะดูสิน่ากินมาก และตอนนี้ก็ตกแต่งด้วยไอซิ่งแล้วก็ sprinkle เป็นไงล่ะมันดูน่ากินสุดๆเลย แล้วก็อย่าลืมด้วยนะ ใส่ลงไปมันน่ารัก จากนั้นก็มาตกแต่งจานกันเลย บีบช็อกโกแลตลงไปแบบนี้ สวยงาม จัดวางโดนัทลงไปแทนแท้ perfect มาก ย่าก็จะเพิ่มน้ำตาลอีกเล็กน้อย เพื่อให้หลานชายของย่าได้กินของอร่อยนะ เป็นไงล่ะเดี๋ยวน่ากินมาก อย่าจับนะ ไม่ใช่ของเธอจ้ะเธอก็มีโดนัทของเธอนี่อ๋อใช่ค่ะหนูลืมไปเลย ขอบคุณนะคะคุณย่า ได้เวลาเอามันออกมาแล้ว ฉันคิดว่าต้องเพิ่มนูเทลล่าให้มากกว่านี้ล่ะ เป็นตัวเลือกที่ดีมากต้องชนะแน่นอน โอ้ย่าเห็นด้วย หลานชายโดนัทมาแล้วจ้ะ โอ้น้ำลายไหลแล้ว แล้วมีอะไรบ้างโอ้ว้าวบราโวครับเชฟ ขอบคุณ ต่อไปโดนัทของคุณย่า โอ้เยี่ยมมากเลย กินเลยจ้ะหลานรัก ว้าวโดนัทกับนูเทลล่าเหมือนที่ฉันชอบเลย ไม่มีคำบรรยายมันเจ๋งมาก พี่สาวของฉันชนะแล้ว โอ้เย่ฉันชนะเก่งมากจ้ะ ทุกคนต้องชอบงานต่อไปแน่นอน ผมอยากได้วัฟเฟิลได้เลยจ้ะหลานรักง่ายมาก หลีกทางให้ย่านะ ย่าต้องการแป้งที่ดีที่สุด ไข่2 ฟอง แล้วก็เนยและน้ำตาลด้วยให้ได้แป้งโดที่อร่อยที่สุดนะ เยี่ยมมาก ย่าชอบนม มันอร่อยมาก เราไม่สามารถทำได้ถ้าไม่มีนมนะ จากนั้นก็เอาที่ตีมาให้ย่า โอ้ใจเย็นๆค่ะคุณย่า ย่าทำเร็วเกินไปแล้วนะ เชฟจะเทแป้งลงไปในแม่พิมพ์ และตอนนี้ก็สีย้อมเพื่อให้ดูสดใสมากขึ้น วิเศษมาก โอ้ว้าว เธอคือเชฟตัวจริงจริงๆด้วย
Okay.
ส่วนฉันจะใส่แป้งลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิลเลย จะเสียเวลาทำไมล่ะ วาฟเฟิลของฉันจะสุกก่อนเพื่อนละ ตอนนี้เราก็รอ สุกหรือยังนะ ยังอีกเหรอ โอ้ ได้แล้วล่ะ เย้ โอ๊ย มาร้อนสุดๆเลย ทำได้ดีมากจ้ะหลานสาว ในตอนนี้ไม่มีใครเห็นมาลองกันดูดีกว่า โอ้ว้าวอร่อยจังเลยฉันจะตัวเองไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะทำอันใหม่ให้น้องชายละกัน ตอนนี้ฉันกินหมดแล้วล่ะ งั้นมาทำพร้อมกันดีไหม
Hmm.
เห็นด้วยค่ะ แต่วัฟเฟิลของฉันมีหลากสีมากเลยนะ ดูสิ มันช่างสวยงามจริงๆ เยี่ยมมาก เธอนี่เป็นอัจฉริยะจริงๆ ขอบคุณค่ะ โอ้อร่อยจังเลย โอ้เธอกินหมดอีกแล้วงั้นเหรอ
What?
ทำไมนะ แป้งเราหมดแล้วทำยังไงดี จริงด้วยฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะมีบะหมี่อยู่ ฉันจะเอามันมาแทนแป้งก็ได้ เป็นไอเดียที่เยี่ยมมาก ใช่แล้วเก่งมาก
Oh. Okay.
และวาฟเฟิลของฉันก็พร้อมแล้ว มันดูน่าทึ่งมาก และจัดวางมันและตกแต่งด้วยครีม มันออกเป็นสีรุ้ง แล้วก็เพิ่มลูกเล่นสักนิดหน่อยโรยด้วย sprinkle Voila ฉันชอบงานของตัวเองจังเลย โอ้ สวยมากเลยจ้ะ ที่รัก ขอไอศครีมให้ย่าหน่อยสิ ย่าแน่ใจว่าหลานชายต้องชอบแน่แน่ย่าจะวางบนวาฟเฟิลแบบนี้แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลด้วยฮะเป็นไงล่ะดีจังเลย และย่าจะตกแต่งวาฟเฟิลด้วยสตรอเบอรี่ล่ะ ย่าชอบทำอาหารให้ทุกคนกิน โอ้เยี่ยมจังเลย วาฟเฟิลบะหมี่ของหนูก็พร้อมแล้วจะโรยด้วยน้ำตาลสักหน่อย น้องชายต้องลองได้แล้วล่ะ เอาเลย โอ้เจ๋งจังเลย แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ฉันกลัวที่จะลองอ่ะ เออ น่าขยะแขยง ไม่อยากกินเลย โอ้ว้าวสายรุ้ง รสชาติก็ยอดเยี่ยม ว้าว ไอศครีมงั้นเหรอ นี่เป็นจานที่ดีที่สุดเลย คุณย่าชนะ โอ้ ในที่สุดย่าชนะแล้ว